เลเซอร์หลุมสิวไปแต่ทำไมหลุมสิวยุบกลับมาเป็นเหมือนเดิม คลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้น้องๆเข้าใจหลักการของเลเซอร์หลุมสิวให้ได้มากที่สุด พร้อมแล้วก็เอาปากกาขึ้นมาจดได้เลยเพราะหลุมสิวของเราก็เหมือนกับถังใส่น้ำใบหนึ่ง การเลเซอร์หนึ่งครั้งก็เหมือนกับการเอาขันไปตักน้ำแล้วมาเทในถัง พอถังนั้นมีน้ำก็จะทำให้หลุมสิวนั้นดูตื้นขึ้น แต่ข่าวร้ายสำหรับทุกคนก็คือไอ้ถังใบนี้มันเป็นถังที่มีรูรั่วทำให้น้ำนั้นสามารถไหลออกจากถังนี้ได้ตลอดเวลา และถ้ายิ่งคุณอายุมากขึ้นกินเหล้าสูบบุหรี่ไอรูรั่วอันนี้มันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นทำให้น้ำออกจากถังได้เร็วขึ้น นั่นหมายความว่าต่อให้คุณไม่รักษาหลุมสิวเลย คุณจะเห็นหลุมสิวชัดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเลเซอร์หลุมสิวจึงต้องทำหลายครั้ง ก็เหมือนกับการตักน้ำมาหลายๆขัน เทเติมให้มันเต็มถัง เพื่อสำรองน้ำไว้สำหรับการไหลออกในอนาคต แต่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาที่ต้องมาเลเซอร์ทุกเดือนนะครับ ผมก็แนะนำให้ฉีด Biostimulator โดยการฉีด Biostimulator มันคือการฝัง microsphere เข้าไปที่ใต้ผิว เพื่อให้ร่างกายของเรานั้นกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้อย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนกับการเปิดก๊อกน้ำให้น้ำมันไหลเข้าตัวถังนั้นตลอดเวลา จึงทำให้เกิดสมดุลในผิว ในเมื่อมีน้ำไหลออกตลอดเวลา ก็มีน้ำที่จะไหลเข้าตลอดเวลาเช่นเดียวกัน จึงทำให้หลุมสิวไม่ยุบเมื่อไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับการรักษาหลุมสิวจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ เราจะรู้แค่หลุมสิวของคนไข้อย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้องรู้ลึกถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ปัจจัยเสี่ยง และข้อจำกัดของคนไข้ด้วย เพื่อให้เราสามารถเลือกการรักษาที่มันเหมาะสมกับคนไข้จริง ๆ เพื่อให้คนไข้ของเรานั้นได้ผลการรักษาที่ดีที่สุด